ที่ทำให้มวลน้ำบริเวณดังกล่าวนะครับระบายลงได้ช้าครับเนื่องจากว่าอ่างเก็บน้ำหลายแห่งนะครับมีปริมาณน้ำที่ล้นสปิลเวย์นะครับทำให้น้ำจำนวนนี้ไหลลงไปหนองหารซึ่งเป็นพื้นที่รองรับน้ำในจุดดังกล่าวนะครับทำให้ไม่สามารถรับน้ำได้เพียงพอนะครับติดตามได้จากรายงานของคุณยุทธยาตุ้มมีครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางจากอำเภอเมืองสกลนครเพื่อสำรวจต้นน้ำที่ไหลมาสมทบในเขตเมืองพบว่าเส้นทางไปอำเภอเต่างอยบริเวณบ้านนายอน้ำป่าจากเขาภูพานไหลท่วมซัดคอสะพานขาดไม่สามารถสัญจรได้ตั้งแต่เมื่อค่ำวานนี้ บริเวณนี้คือห้วยวังหินตำบลงิ้วดอนอำเภอเมืองซึ่งมวลน้ำกลุ่มนี้จะไหลลงสู่หนองหารและยังคงไหลแรงอย่างต่อเนื่อง เมื่อเดินทางอ้อมไปถึงอำเภอเต่างอยยังพบว่าคลองน้ำพุงเอ่อล้นท่วมสวนสาธารณะริมน้ำพุงสวนสุขภาพพญาเต่างอยและยังท่วมบ้านเรือนประชาชนบางส่วนที่บ้านเต่างอยหมู่ที่หนึ่งหมู่เจ็ดบ้านน้ำพุงสามัคคีหมู่ที่หกรวมถึงวัดเต่างอยใต้อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร ซึ่งชาวบ้านบอกว่าขณะนี้ผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศเตือนชาวบ้านให้เก็บข้าวของเพราะจะมีการปล่อยน้ำจากสองอ่างเก็บน้ำลงมาเพิ่มอีกอาจทำให้ระดับน้ำบริเวณนี้เอ่อล้นท่วมบ้านเรือนสูงกว่าเดิม
ผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าจะปล่อยนะเขื่อนน้ำ เขื่อนน้ำพุงลงมากับเขื่อนห้วยหวดลงมากระทบกันค่ะเพราะว่าจะขึ้นมันน้ำจะขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ เตรียมตัวเก็บข้าวของค่ะ
นะเขาบอกไว้น้ำน้ำจะมาถึงตอนไหน
ก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ได้บอกว่าน้ำจะถึงเวลาไหนค่ะ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ปล่อยแล้ว
ตอนนี้ก็ปล่อยแล้วค่ะ
ปล่อยแล้วค่ะ
ที่ไหนปล่อยบ้างครับ
ไอ้ทั้งสองเขื่อนห้วยหวดกับน้ำพุง
แล้วเราเตรียมตัวยังไงครับเนี่ย
ก็เก็บของขึ้นข้างบน แล้วก็มีรถยนต์ก็เอาไปเก็บไว้ที่สูง
อ่างเก็บน้ำห้วยหวดอำเภอเต่างอยเป็นแหล่งน้ำอีกแห่งที่ขณะนี้น้ำเต็มความจุไหลล้นสปินเวย์ลงคลองน้ำพุงซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสวนสุขภาพพญาเต่างอยที่น้ำท่วมอยู่แล้วเป็นเหตุให้ต้องระบายน้ำลงมาด้านล่าง นอกจากนี้เขื่อนน้ำพุงที่อยู่ห่างออกไปยังมีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนอย่างต่อเนื่องมีรายงานว่าน้ำได้ไหลข้ามสันฝายลงไปรวมกับคลองน้ำพุงด้วย ประกอบกับช่วงบ่ายวันนี้มีฝนตกลงมาอย่างหนักในเขตอำเภอเต่างอยซึ่งมวลน้ำทั้งหมดเหล่านี้จะไหลรวมกันผ่านคลองน้ำพุงลงสู่หนองหารที่ขณะนี้ปริมาณน้ำเต็มพิกัดเช่นเดียวกับเขื่อนน้ำอูนที่น้ำล้นสปินเวย์ไหลลงหนองหารเหมือนกัน จากการสำรวจจึงเห็นแล้วว่ามวลน้ำจากหลายเส้นทางยังคงไหลไปรวมกันที่หนองหารเป็นเหตุให้น้ำที่ท่วมในตัวเมืองสกลนครซึ่งมีสถานที่สำคัญทั้งโรงพยาบาลสถานศึกษาตลาดบ้านเรือนประชาชนที่หนาแน่นต้องจมอยู่ในน้ำเพราะระบายลงหนองหารได้ช้ายุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน